안녕하세요 학생 여러분 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อาจารย์ขอแสดงความยินดีนะคะ กับนักเรียนที่สอบผ่านนะคะ ทางโรงเรียนแล้วก็ทางทีมอาจารย์ทุกคนนะคะ ก็ดีใจกับนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ ที่สอบผ่านในด่านแรกนะคะ นั่นก็คือการสอบข้อเขียนค่ะ แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งด่านสำคัญนั่นนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะคะ หรือว่าการสอบทักษะนั่นเองนะคะ ซึ่งการสอบทักษะเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ด่านด้วยกันนะคะ ด่านที่หนึ่งค่ะก็คือในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะคะ ง่ายๆค่ะ ให้นักเรียนแนะนำตัวเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เป็นภาษาเกาหลีแบบง่ายๆนะคะ ส่วนด่านที่สองนะคะก็คือการทดสอบเอ่อในเรื่องของ การใช้ฝีมือแรงงานต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น สาม ด่านด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการประกอบนะคะ ในเรื่องของการเชื่อมนะคะ แล้วก็งานช่างตวงวัดนั่นเองค่ะ ส่วนด่านที่สามนะคะ ด่านสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ ซึ่งทั้งสามการทดสอบทั้งสามด่านนี้นะคะ จะเอาด่านไหนขึ้นมาสอบก่อนเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการนะคะ ซึ่งเป็นทั้งคนเกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งคนไทยด้วยนะคะ ก็จะเลือกขึ้นมาตามใจคณะกรรมการแหละว่าง่ายๆนะคะ ว่าจะสอบด่านไหนก่อน สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็มีตัวอย่างของการแนะนำตัวนะคะ ที่เป็นภาษาเกาหลีแบบง่ายๆนะคะ มาให้นักเรียนลองฝึกกัน ให้นักเรียนนะคะ ลองจดจำประโยคเหล่านี้นะคะ แล้วก็เอาไปฝึกใช้กันบ่อยๆค่ะ จริงๆอาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าถ้าถ้าเรานะคะได้ฝึกการพูดภาษาเกาหลี หรือว่าการฝึกการแนะนำตัวบ่อยๆเนี่ยนะคะหนึ่งเลยนะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยลดการตื่นเต้น เวลาที่ไปเจอกับคณะกรรมการได้ ส่วนสองค่ะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยนะคะพูดได้คล่องนะคะแล้วก็สามารถที่จะพูดออกมาได้เป็นธรรมชาติด้วย เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์อยากจะแนะนำไว้นะคะ นั่นก็คือไม่ต้องพูดเร็วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคณะกรรมการอาจจะไม่ได้อยากให้นักเรียนเนี่ยพูดเร็ว เพราะบางทีการพูดเร็วเกินไปทำให้ฟังไม่รู้เรื่อง สิ่งสำคัญนะคะก็คือการพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะ พูดให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ พูดให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ตามหลักแกรมมานะคะ ฟังให้เข้าใจแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ 안녕하세요. 저는 나르몬 남씨입니다. 제 나이는 서른다섯 살입니다. 제 가족은 다섯 명 있습니다. 아버지, 어머니, 오빠, 동생, 그리고 저입니다. 저는 냉동식품 공장의 부장부에서 일했습니다. 일한 지 삼 년 됐습니다.
가족과 좋은 미래를 위해서 돈을 많이 벌고 모을 겁니다. 한국에서 일하게 되면 열심히 하겠습니다. 잘 부탁드립니다. 감사합니다. 안녕하세요. 저는 나르몬 남씨입니다. 제 나이는 서른다섯 살입니다. 제 가족은 다섯 명 있습니다. 아버지, 어머니, 오빠, 동생, 그리고 저입니다. 저는 냉동식품 공장의 포장부에서 일했습니다. 일한 지 삼 년 됐습니다. 가족과 좋은 미래를 위해서 돈을 많이 벌고 모을 겁니다. 한국에서 일하게 되면 일 열심히 하겠습니다. 잘 부탁드립니다. 감사합니다. ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประโยคตัวอย่างในเรื่องของการแนะนำตัวนะคะง่ายๆนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยคง่ายๆที่นักเรียนทุกคนนะคะ ถ้าเรียนไปจนจบแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เชื่อว่าสามารถที่จะแนะนำตัวได้แน่นอนนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปค่ะ ทุกอย่างนะคะอยู่ที่การฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยพูดได้คล่องขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียนไม่ตื่นเต้นเวลาที่ไปสอบด้วย ยังไงก็ตามค่ะ อาจารย์แล้วก็ทีมโรงเรียนทุกๆคนนะคะ ในทีมโรงเรียนนะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับนักเรียนที่จะสอบทดสอบทักษะในรอบต่อไปนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนสอบผ่าน แล้วก็ได้ไปทำงานอย่างที่ตั้งใจมุ่งหวังไว้นะคะ